แฟนของผมไปนอนกับผู้ชายคนอื่นครับ มีเพื่อนของผมคนนึงนะครับเขาคบกันมา10ปีละ แล้วเขาก็บอกว่าแฟนของเขาเนี่ยนะครับไปนอนกับผู้ชายคนอื่นเฉยเลย ผมก็ถามเขาว่า10ปีที่คบกันมาเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่าทุกอย่างเหมือนเดิมความรักปกติดีมากนะครับ คำว่าปกติ คือการใช้ชีวิตที่ย่ำอยู่กับที่ ผู้หญิงไม่ชอบ ผู้หญิงชอบมองไปอนาคตนะครับ ผู้หญิงอยากมีลูกนะครับ แล้วก็ส่งลูกเรียนในที่ดีๆ อยากมีสิ่งที่ทำนะครับ อยากทำสิ่งที่ตัวเองคิดไว้นะครับ ถ้าเราบอกว่าเราใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติ 10 ปีมันถูกการคิดแล้วคิดอีกนะครับ เขาไม่ใช่แค่คิดชั่ววูบเขาคิดดีแล้ว นะครับ เราจะไปโทษว่าเขาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ควรที่จะปรึกษากันถ้าเราจะทำอะไรนะครับ จะทำในสิ่งต่างๆ บางครั้งมันมีสาระก็จริงนะครับ แต่เรื่องในอนาคตมันไม่มีสาระก็มี ควรปรึกษาคู่ชีวิตให้ดีนะครับ